มีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะโพสต์เล่าเรื่องราวบอกว่าเคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ได้รับเงินไป12ล้านบาทแต่สุดท้ายชีวิตพังคือหลายคนบอกว่าได้รับเงินตั้ง12ล้านบาทชีวิตน่าจะดีไม่ใช่หรอ
โอ้โฮน่าจะสบายไปตลอดแล้วนะ
แต่ไม่ใช่นะคะชีวิตพังพังถึงขั้นที่ว่าไม่มีที่อยู่อาศัยอ่ะ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้ฟังเรื่องราวนี้หน่อยนะคะผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์คลิปเตือนเป็นอุทาหรณ์ลงในแอปพลิเคชัน TikTok นี่แหละค่ะบอกว่าตัวเองเคยโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ได้รับเงินจำนวน12ล้านบาทแต่คุณผู้ชมฟังประโยคนี้นะคะ ไม่ได้มีการวางแผนการใช้เงินนำเงินที่ได้ไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเล่นพนันออนไลน์ตอนแรกได้มาเกือบ20ล้านก็ไม่หยุดเล่นในที่สุดหมดตัวเริ่มขายทองขายบ้านขายรถจนไม่เหลือสมบัติอะไรสักชิ้นเลย ทีมข่าวเช้านี้ที่หมอชิตวิดีโอคอลไปพูดคุยกับเธอ เธอชื่อว่าคุณเมย์อายุ27ปีเป็นเจ้าของคลิปนี่ค่ะบอกว่าเธอถูกรางวัลที่1ได้เงินมา12ล้านบาทในงวดวันที่1ตุลาคม 2563 เนื่องจากไม่มีบ้านไม่มีรถ
พอหลังจากนั้นก็เริ่มเสีย
จึงนำเงินที่ซื้อบ้านซื้อรถซื้อทอง6ล้านบาท
เริ่มจำนำ
ในช่วง 1-2 เดือนแรก ก็เอาไปซื้ออยากได้นึกออกไหมคะ
ค่ะ
พาครอบครัวไปเที่ยวทะเลวันเดียวหมดไป 2-3 แสนบาท
อืม
จากนั้นมีญาติมายืมเงินแล้วไม่ได้เงินคืน
ค่ะ
ให้ญาติยืมเงินไม่ได้เงินคืน ช่วงโควิดอยากมีรายได้เพิ่มจึงรับจำนำของแต่ก็โดนโกง
อืม จากนั้นยังต่ออีกค่ะช่วงปลายปี 2563 ซึ่งก็ปีนั้นเป็นปีที่เธอถูกรางวัลเนี่ยนะคะปลายปีเธอนำเงินบางส่วนที่เหลือมาลงทุนเนี่ยเล่นพนันออนไลน์แล้วค่ะตอนแรกย่ามใจเพราะว่าได้เงินทุกวันวันละ 1-2 ล้านบาท
โห
เดือนเดียวเล่นพนันออนไลน์ได้เงินมา
โห
20 ล้านบาท แต่ช่วงหลังไปซื้อบ้านหลังที่2ค่ะแล้วก็ซื้อรถใหม่อีกด้วยนะคะแล้วก็ยังโดนญาติมาเล่นการพนันด้วยแล้วก็ใช้บัญชีเดียวกันเล่นถูกโกงเงินไปอีก2,600,000 บาท จากนั้นก็เริ่มเล่นเสียค่ะบางวันเล่นเสียเยอะสุดถึง12ล้านบาทอยากได้เงินคืนค่ะก็เลยนำบ้านนำรถและทรัพย์สินที่มีเนี่ยไปจำนองเพื่อเอาเงินมาเป็นทุนเล่นการพนันแต่สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรในช่วงปลายปี 2565 แถมยังเป็นหนี้อีกต่างหากรวมเสียเงินไปเกินกว่า 30 ล้านบาทไปฟังเสียงเธอกันหน่อยค่ะ
มันหนูได้ทุกวันอะวันละล้านกว่าบาทวันสองล้านอย่างเงี้ยมันก็คือได้มาทุกวันจากที่ว่าเราเล่นได้ทุกวันเราเริ่มเสีย
ครับ ครับ
ตั้งแต่ที่เรารู้ว่าเขาเชิดเงินเราไปอะวันนั้นหนูเสียวันเดียวก็ตก5 ล้านอะ เสียเติมเข้าไป5 ล้านและตังค์ที่อยู่ข้างนอกที่อยู่ในเว็บอะอีก6-7 ล้านก็หมด วันเดียวหมดไปอะ ตก12 ล้านได้นะวันนั้นถ้าเป็นไปได้อย่าเล่นเลยพนันออนไลน์
ครับ
แล้วก็ถ้าถูกหวยอะนะ แบ่งไปเลยว่าอันนี้คือเก็บจริงๆนะเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน
คุณเมย์ฝากเตือนใจทุกคนเลยนะคะที่ถูกลอตเตอรี่ว่าหลังจากที่คุณถูกลอตเตอรี่แล้วคุณได้รับเงินมาแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่คุณต้องทำก่อนเลยไม่ใช่ว่าเอาไปใช้อะไรดีนะ
ค่ะ
คุณควรวางแผนการใช้เงินให้ดีนะคะ
ค่ะ
อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแนะนำว่าถ้าไม่เล่นพนันจะดีที่สุดเพราะคนที่เล่นพนันจะไม่มีสติมีแต่ความโลภสุดท้ายคุณจะไม่เหลืออะไรเลยแบบคุณเมย์
ตอนแรกเล่นแล้วได้ทุกวันไงคะแล้วมันเป็นเงินล่อตาล่อใจนะ
ใช่เงินร้อนไงเงินร้อน
คือมันเป็นวัฏจักรของคนที่ติดการพนันแบบนี้จริงๆนะตอนแรกจะได้ก่อนได้เยอะๆๆๆตอนหลังก็เสีย
ค่ะ ได้ก่อน เสีย
แล้วต้องหาเงินมาเป็นทุนเพื่อที่จะเล่นใหม่เพื่อจะเอาเงินคืนแต่สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไร
แล้วไม่เหลืออะไรไม่ว่าบางคนเนี่ยคือเป็นหนี้พนันเนี่ยฆ่าตัวตายก็มีนะคะ นะ
ทำครอบครัวพังมานักต่อนักแล้วนะคะสำหรับพนันออนไลน์นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ